สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดแมปปักหมุดนะ
พบกับรายการเปิดแมปปักหมุด
วันนี้เราก็อยู่กันที่
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครครับผม
ซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตบางแคนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่เอ๋คะ
ครับผม เราจะพาไปเที่ยวใกล้ๆไม่ไกลโรงพยาบาล
โอ้ยเพราะว่าช่วงนี้เราเริ่มคลายมาตรการกันแล้วเนอะสามารถที่จะไปนั่งในเอ่อร้านอาหารหรือว่าสถานที่ต่างๆ
ใช่ก็
กันได้บ้างแล้ว
คือได้อิสระมากขึ้นนั่นเองนะครับผม
อืมค่ะ แล้วเป็นที่ไหนคะพี่เอ๋
อ่าฮะ ก็ไม่ไกลจากนี้มากอย่างที่บอกนั่นแหละก็เป็นไร่ครับผมไร่ออร์แกนิก
ไร่แถวนี้มีไร่ด้วยเหรอคะ
อย่าเพิ่งตกใจขนาดนั้นสิ
ไม่เคยมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีเป็นไร่ออร์แกนิกด้วยอุ๊ยน่าน่าสนใจมากเลยค่ะ
อืม ครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับมาถึงแล้วครับผมที่
ไร่เหมือนจันทร์นะคะ ก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ จากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะเมื่อสัก
ใช้เวลากี่นาทีครับ
ประมาณ ห้า นาทีค่ะ นั่งรถมาแป๊บเดียวเองแอร์ยังไม่ทันเย็นเลย
อืม ครับผม <laughs>
<laughs> นะคะซึ่งในไร่นี้นะคะก็เหมาะสำหรับกิจกรรมนะคะ
อ่าฮะ
ทั้งกับครอบครัวหรือว่าคู่รักนะคะ
กับคู่รัก ครับผม
และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปชมกันว่าในไร่เหมือนจันทร์นี้นะคะ มีอะไรให้เราได้ชิม
ชิมได้ช็อป
ช็อปแล้ว
ได้เที่ยวบ้าง่นะครับผม
ใช ค่ะมีกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะนั่นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญแนะนำตัวก่อนเลยครับผม
ผมลีนะครับ เป็นเจ้าของไร่เหมือนจันทร์
ครับ
คือที่เนี่ยเราปลูกเมลอนเป็นหลัก
ครับ
โดยที่ว่าทำทุกอย่างที่กินได้อะเป็นอินทรีย์ทั้งหมด
อืม
วัสดุจากธรรมชาติ เรามีกิจกรรมด้วยแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด เราไม่ได้เปิดแต่ว่าถ้าถ้าเหตุการณ์ปกติเราก็เปิด
อ๋อ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ไป จัดสวนถาด เพ้นกระถาง
อืม
กิจกรรมผู้ใหญ่มีการเรียนการสอน
ครับ
การปลูกต้นไม้
อืม
การทำปุ๋ยหมัก
ครับ
การทำปุ๋ยก็คือเรียนเป็นคอร์สเลย โซนโซนอาหารเรามีสองโซน
ครับ
คืออาหารเป็นแนวคาเฟ่สไตล์อาหารฝรั่ง
ครับ
อาหารไทย
อ๋อ
กับแล้วก็มีโซนหนึ่งขายอาหารจานเดียว
ครับ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็นหลัก แต่ก๋วยเตี๋ยวของที่เนี่ย
อืม
มันจะพิเศษว่าเราใช้ผักสลัด watercress
อ๋อฮะก่อนที่จะไปถึงอาหารเนี่ย
แทนถั่วงอก
มีเครื่องดื่มอะไรแนะนำบ้างครับ
เครื่องดื่มก็มีน้ำอ้อยกับน้ำเมลอน
ครับ
คือน้ำอ้อยเนี่ยคือเรามีฟาร์มปลูกอ้อย
อ๋อ
ในนี้เลยอ้อยอ่ะเป็นอ้อยที่เราพันธุ์อนุรักษ์
ฮะ ครับ
เพื่อให้สำหรับที่เกษตรกรอ่ะที่สนใจมาดู
อืม ครับ
แล้วกลับไปทำเพราะว่าอย่างถ้าเราปลูกอ้อยน้ำตาลอ่ะราคามันจะถูกแต่ว่าถ้าเราปลูกอ้อยพันธุ์พันธุ์ดั้งเดิมคือมีสิงคโปร์มีมาริชาร์ดอันเนี้ยจะได้ราคาตันละสี่ห้าพันบาท
อืม อืม ครับ อ๋อ
จากถ้าปลูกโรงงานน้ำอ้อยก็สี่ห้าร้อยบาท
อืม
มูลค่ามันต่างกันเยอะ
ครับผม อ๋อ แล้วอย่างน้ำเมลอนนะฮะ
น้ำเมลอนก็คือเราได้จากผลสดเพราะเราปลูกเมลอนเอง
เมลอนนี่มีกี่พันธุ์นะครับ
เมลอนที่นี่มีสามสายพันธุ์หลัก
อืม
ก็มีปลายตะข่าย
อ่าฮะ
เอ็น เอส สีเขียวสีส้ม
ครับ
แล้วก็อิชิบะสีเขียวสีส้มแล้วก็พันธุ์สีทอง
อืม แล้วถ้าเป็นอาหารนี่มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็มีอาหารนะฮะเป็นอาหารฝรั่ง
อืม
มีพวกสเต็กพาสต้า
ครับ
แล้วมีอาหารไทยก็มีพวกพวกปลาสลัดเนี่ยก็คือมีพวกซีซ่าสลัดอะไรพวกนี้มีอะไรในในเมนูโซนคาเฟ่มีแล้วฮะ
ครับ
เพราะเราสนหลักสลัดเป็นหลัก
อ่า แต่ถ้าบอกว่าโซนคาเฟ่แล้วเนี่ย เราก็น่าจะต้องจิบกาแฟใช่ไหมครับ กาแฟที่นี่ช่วยแนะนำหน่อยฮะ
มี ก็มีนะฮะมีกาแฟน้ำอ้อย
โอ้แปลกดีอ่าฮะ
กาแฟกาแฟน้ำอ้อยแล้วก็พวกน้ำสุกเพื่อสุขภาพสามสกัดเย็น
ครับ อ๋อ นอกจากชิมเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมไร่กัน
ชมไร่กันก็มีเดี๋ยวจะพาไปนะฮะมีบัตเตอร์นัท
ครับผม
ที่เป็นรูปคล้ายๆรูปถั่วสีส้ม
อ๋ออ่าฮะ
แต่เนื้อลักษณะคล้ายฟักทอง
อ๋อเหรอฮะอ๋อไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับซาบัตเตอร์นัทครับนี่ฮะแล้วก็มีเมลอน
<laughs> ครับผม อืม อันนี้เป็น signature ของที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อ่าฮะ ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็ไปเยี่ยมชมนะคะสวนกันมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงการช่วงของการแนะนำในเรื่องของอาหารของไร่เหมือนจันทร์กันบ้างนะคะคุณลีค่ะมีเมนูอะไรแนะนำกับทางเราบ้างคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ คือ ทีนี้เราจะแบ่งเป็นสามประเภท
ค่ะ
มีอาหารจานเดียว
ค่ะ
เราจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ครับแล้วก็มีเป็นอาหารไทยก็คือพวกคือไทยแท้นี่คือกระดูกอ่อนกับพริกขี้หนู
ต้มยำนะคะ อืม
แล้วก็นี่ทะเลทะเลเหมือนจันทร์อันนี้ปลาพงนึ่งมะนาว
ก็คือจะเน้นเป็นอาหารที่มี
อาหารไทย
อาหารไทยรสชาติจัดจ้าน
ใช่ครับแล้วก็สไตล์เป็นอาหารฝรั่งก็เป็นพวกสเต็กพาสต้า
ค่ะ
ซุปอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสเต็กซี่โครงใช่ไหมคะ
ซี่โครงครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นซอสบาร์บีคิวใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตัวเป็นสปาเกตตี้
ใช่ครับ สปาเกตตี้
เบคอนแห้งใช่ไหมคะตัวนี้น่าทานมากค่ะแล้วก็
เบคอนครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นซุปที่ซุปเห็ดครับ
เห็ดนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ทางร้านก็คือทำ
ทำเองหมดครับ
เองทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดครับใช่ครับอ่ะนี่เป็นอาหารฝรั่งก็คือ ไก่บาร์บีคิวครับราคาไม่เกินสองร้อยนะครับ
โอ้ อาหารแต่ละจานเนี่ยราคาตั้งต้นอยู่ที่
สตาร์ทที่สี่สิบบาทแพงที่สุดของที่นี่ก็คือเป็นพวกเนื้อ
อ๋อ
เนื้อวากิวอะไรพวกนี้
เรียกได้ว่าก็ตอบโจทย์คนทุกแบบทุกวัยนะคะแล้วก็มีเมนูที่เห็นนี้อันนี้จะเป็นน้ำอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้น้ำเมลอนนะครับ
น้ำเมลอนคือ signature ของทางร้านเลยนะคะว่าถ้ามาที่ไร่เหมือนจันทร์จะต้องชิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำนี้นะคะ
อันนี้น้ำแตงโมและน้ำมะพร้าวครับ
น้ำแตงโมแล้วก็นี่ก็น้ำมะพร้าวนะคะ
แล้วก็จะมีตัวน้ำอ้อยโซนฝั่งนี้เราจะเปิดตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงเช้า
ค่ะ
ถึงสองทุ่มครับ
ทุ่มนะคะ
ครับการเดินทางของเราเนี่ยจะมามาสะดวกเพราะว่าเราอยู่ตรงข้ามกับตลาดเยื้องๆสนามหลวงสอง
ค่ะ
ถ้ามาจากสนามมามาจากเพชรเกษมถึงก่อนสนามหลวงสองห้าร้อยเมตร แต่ว่าถ้าจะมาจากบรมก็ถึงสนามหลวงสองก่อนแล้วมาถึงเราฝั่งตรงข้ามกัน จุดสังเกตง่ายคือสะพานข้ามคลองสีส้ม
ร้านข้ามคลองสีส้มนะคะ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ search ใน Google Map
ดูก็แบบเจอแน่นอนครับไร่เหมือนจันทร์
ไร่เหมือนจันทร์ พวกเรานะคะก็จะขอไปรับประทานกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราก็ได้อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะคะกับการท่องเที่ยวเชิงอินทรีย์นะคะ
ครับ ครับผม
รวมถึงการรับประทานอาหารนะคะในเมนูที่หลากหลายนะคะทั้งอาหารไทยอาหาร สไตล์อิตาเลียนนะคะ
ครับ
ที่ไร่เหมือนจันทร์แห่งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ
ปักหมุดไว้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
สามารถ search ได้เลยนะคะที่ไร่เหมือนจันทร์แล้วก็ตามมาท่องเที่ยวกับเรานะคะเปิด map ปักหมุด อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนนั้นนะคะโปรดติดตามกันได้นะคะที่สำนักการแพทย์ YouTube Channel นะคะแล้วก็สารสำนักการแพทย์ปีที่สิบสองค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม